สวัสดีค่ะชาวธาตุลมนะคะ เรามาดูพลังงานความรักชาวธาตุลมนะคะ ประจำครึ่งหลังสิงหาคมนะคะ สิงหาคมวันนี้ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ มาดูพลังงานความรักชาวธาตุลมค่ะ ขอ Romance Angel สามใบ Forgiving and Learning นะคะ เรียนรู้ ออกมาสี่ใบเลย โอเคค่ะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ To Love ด้วย Reconciliation ด้วย ว้าว เรียนรู้ รู้จักเรียนรู้ รู้จักการให้อภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณต้องการคุณร้องขอ คุณกำลังขอคู่แท้ รักแท้และคนที่ใช่ที่เข้ามาหาคุณ เป็นรักแท้ เป็น True Love เป็น Reconciliation someone from your past is returning to your life นะคะ เป็นรักในอดีตชาติของคุณ เป็นรักแท้ที่อธิษฐาน รอคอยกันมานานแสนนานทุกภพทุกชาติเลยทีเดียว เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บและคุณเสียใจมาเยอะแยะมากมายแล้ว สิ่งที่คุณต้องการคือสิ่งที่ใช่จริงๆ เมื่อคุณเจ็บคุณเจ็บปวดเสียใจ แล้วคุณรู้สึกว่าพอแล้ว อยากเจอคนที่ใช่ อยากเจอรักแท้ อยากเจอความรักความสมบูรณ์แบบอย่างที่ต้องการ รอคอยคนคนนั้นอยู่ เขาจะมาหาคุณนะคะ เขาจะมาหาคุณ และเขาจะมาให้คุณได้รู้จักคำว่าเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นรักแท้ True Love ที่เป็นช่วงเวลาแห่งโรแมนติกของชีวิตคู่รัก ความรักความสัมพันธ์ที่รอคอยกันมานานแสนนานนะคะ ด้วยจิตวิญญาณแล้วก็ความรู้สึกที่คุณร้องขอและคุณอธิษฐานไว้ เป็นคู่ที่คุณร้องขอไว้นะคะ สิ่งที่เป็นคู่ที่คุณต้องการ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทารอตค่ะ จงเรียนรู้แล้วก็ให้อภัย ใครที่ทำ ใครที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจก่อนหน้านี้ ให้ ให้อภัยเขาไปนะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอรักแท้และคนที่ดี คนที่ใช่กว่า อย่างแน่นอนชาวธาตุลม รักแท้รอคุณอยู่ เขาเป็นคนที่จะรักคุณคนเดียว จะรักคุณไปตลอดชั่วนิจนิรันดร์เลยจริงๆนะคะ ไพ่พลังงานแบบจากความรู้สึกภายในจิตใจกับสิ่งที่คุณรอคอยเป็นจริงอย่างแน่นอน ใครที่ทำร้ายคุณไม่ว่าใครก็ตาม ขอให้อภัยเขา ให้เปิดทางให้เราเจอสิ่งที่ดี รักที่เข้ามาหาเรา เขาจะมา support หัวใจของคุณ เยียวยาความรู้สึกของคุณที่คุณเคยเจ็บปวดเสียใจนะคะ สิบดาบ เห็นไหม สิ่งต่างๆมันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้วนะคะ บางท่านจบในเรื่องของความสัมพันธ์ บางท่านสะดุดในเรื่องของความสัมพันธ์ บางท่านรู้สึกว่า ตัดบางสิ่งบางอย่างออกมาแล้ว บางท่านได้พบเจอกับชาวธาตุดินนะคะ Hermit King of Pentacles นะคะ บางท่านปิดอดีตไปแล้ว คุณจะพบเจอกับคนที่เขามีความเจ็บปวดเสียใจเหมือนกัน อืม บางท่านเจอความรักที่เขาและคุณมีเรื่องอดีตเจ็บปวดเสียใจเหมือนกัน เขาเป็นคนสันโดษค่ะ คนนี้สันโดษ ชอบอยู่คนเดียว นิ่งๆ เป็นคนติดๆ มีโลกส่วนตัวสูง The Empress อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆ เป็นคนที่ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณกับเขาอาจจะเจอกันแล้ว แล้วมีเรื่องราวแล้วก็มีประเด็นกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ Judgment เป็นการกลับมาของใครบางคนทำให้คุณได้ตัดสินใจพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่าง ชาวธาตุลมคุณเจอเขาแล้ว The Empress ด้วยนะคะคุณผู้ชายก็สลับพลังงานตัวตนนะคะ คุณได้เจอ The Empress คุณผู้หญิงคุณได้เจอราชาเหรียญผู้มั่งคั่งนะคะ คนคนนี้อายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ ถ้าอายุเท่ากันน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ วัตถุนิยม แล้วก็เป็นคนที่มั่นคง รักเดียวใจเดียว รักคือรัก ใช่คือใช่ ชอบก็คือชอบ แต่ก็จะไม่หวือหวานะคะ จะแสดงออกการกระทำความในความสัมพันธ์หลักๆ แบบผู้ใหญ่มากกว่า จะไม่ให้ความหวัง ความเพ้อฝันกับฝ่ายตรงข้าม จะไม่พูดอะไรไปก่อน ไม่พูดอะไรไปก่อนที่มันแบบมันมันเป็นไปไม่ได้เขาจะไม่พูด แล้วเขาไม่เอาความรู้สึกของเขามาเล่นๆกับความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าจะฟังอะไร จะจะพิสูจน์อะไร จะต้องเห็นด้วยตาของตัวเอง ต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง เขาจะต้องเดทกับคุณ อยู่กับคุณแบบตัวจริงๆว่านิสัยท่าแท้ของคุณเป็นยังไง ความโกรธ ความโมโห อารมณ์รุนแรงคุณมีไหม พูดจาหยาบคายไหม เขาจะพิสูจน์ทุกอย่าง เขาจะดูคุณทุกอย่างเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นราชาเหรียญ คนคนนี้เป็นระดับผู้นำขึ้นไป หรือเป็นคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณ เป็นคนร่ำรวย เป็นคนฐานะดีมั่งคั่งก็ได้ แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถ support ดูแลคุณได้ ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดี ไม่ให้คนรักลำบาก เพราะเขามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงินถึงแม้อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยขนาดนั้น แต่เขาก็รู้จักทำงาน รู้จักเก็บเงิน รู้จักประหยัด รู้จักมัธยัสถ์ รู้จักใช้เงินนะคะ อันไหนใช้ อันไหนไม่ใช้ แรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าดูเขาขี้เหนียว <laughs> นะคะ ไม่ได้แบบอะไรมากมาย แต่ก็ไม่ได้แบบขี้เหนียวเวอร์วังขนาดนี้ เขาอาจจะพูดอะไรที่แบบว่า อืม อาจจะยังไม่ได้ support คุณแบบนี้ แต่เขาก็ไปไหนเขาก็จะจ่ายนะคะ ไปดินเนอร์ทานข้าวเขาจะจ่าย เขาจ่ายหมดเลย แต่แบบอาจจะไม่ให้ ให้เงินเลยหรือว่าอะไรแบบนี้ อาจจะยัง อาจจะยังไม่ก่อนนะคะ อาจจะดูก่อนอะไรแบบนี้ แต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเขาเชื่อใจและเขาไว้ใจแล้ว เขาสามารถดูแลคุณได้ ให้คุณได้ support คุณได้หมดนะคะ บางครั้งคำพูดกับการกระทำมันอาจจะสวนทางกัน คำพูดอาจจะอีกแบบนึง แต่การกระทำ อ้าว มันใช่เลยนี่นะคะ มันใช่เลยนี่ มันมากเกิน เกินกว่า เพื่อนนี่นะคะ ก็ดูที่การกระทำของเขา คำพูดระยะทางระยะเวลาจะเป็นสิ่งที่ตัดสินใจได้ คนคนนี้ถ้ามีความเก๊ก ถ้ามีความสุขุมอะไรยังไง เขาก็จะดูเป็นคนที่ชอบคุณมากๆ Strength เขาจะชอบคุณมาก มากๆเลยทีเดียว มากจนแบบว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกิน เพราะคุณเป็น The Empress คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณผู้ชายก็มีเสน่ห์ คุณผู้หญิงก็มีเสน่ห์ เวลาที่แบบเจอคู่ถูกใจ เขาจะรู้สึกว่าคุณน่าหลงไหลมากๆ น่าหลงไหล น่ารัก เข้าหายาก จะเข้าหายังไงดีนะ ดูเพียบพร้อม ดูดีทุกสิ่งทุกอย่างเลย เวลาอยู่ใกล้ๆ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขินอาย หรือยิ้มไม่ค่อยพูดค่อยจา นะคะ จะแสดงออกอะไรก็เหมือนกับไม่ค่อยกล้า คุณอาจจะต้องแบบ ไป คล้องแขนเขา หรือว่าไปจับมือเขาแทนแบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะไม่กล้าก็ได้นะคะ ด้วยความดูเป็นราชาเหรียญผู้เป็นคนที่สุภาพบุรุษนะคะ หรือว่าการแสดงออกของเขาก็จะทำธรรมชาติธรรมชาติ หรือเป็นคนที่เก็บอาการอารมณ์ดีก็จะดูนิ่งมากๆ คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาว่าเขาคิดกับคุณหรือว่ารู้สึกแบบไหนก็ได้ แต่ดูที่การกระทำของเขานะคะ เพราะเขาเป็นคนอดีตชาติของคุณ เขาเป็นคู่ของคุณ เป็นรักแท้ของคุณเลยทีเดียว เขาก็เป็นได้ทั้งธาตุธาตุดิน ธาตุไฟ นะคะ ชาวธาตุลม คุณจะเจอกับใคร ขอให้ตัดสินใจดีๆ เพราะคนคนนี้เขามีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนสันโดษ เป็นคนชอบแบบ ถ้าอยู่ในงานก็เด็ดขาด ฉะฉาน ทำงานคิดงานลุยงานเต็มที่ แต่ถ้าอยู่ กลับบ้านแล้วอาจจะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยสูงสิง ไม่ค่อยคุยกับใคร มีการแบบ เป็นคน มี private zone ของตัวเองนะคะพูดคำถามคำตอบคำหรือไม่ถามไม่ตอบเลยแบบนี้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะชอบอยู่กับตัวเองมากๆนะคะ ชอบธรรมชาติ ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆ บางทีก็คุยกับต้นไม้ <laughs> นะคะ คุยกับต้นไม้คุยกับตัวเองอะไรแบบนี้ในบางครั้งไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ ก็ค่อยๆดูเขาไปเนาะ วันเวลาการกระทำคำพูดจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจหรือว่ารู้จักตัวตนเขามากขึ้นเราจะปล่อยวาง แรกๆอาจจะรู้สึกว่า ไม่เข้าใจตัวตนของเขาว่าเขาเป็นยังไงตกลงจะเอาไงกับฉัน ตกลงเขา จะจีบหรือไม่จีบใจอะไรยังไงจะเดินความสัมพันธ์ยังไง แต่ว่าถ้านานวันเข้าคุณจะรู้สึกว่า รู้ว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไง รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนทำยังไง มันจะปล่อยวางแล้วมันจะเชื่อใจ แล้วมันจะเป็น true love ที่แบบ ไว้ใจเป็นช่วงเวลาแห่งโรแมนติก ซึ่งกันและกัน คุณจะรับรู้ได้ด้วยความรู้สึกของคุณเองนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเจอแล้ว แล้วพลังงานเก่ากลับมาได้คุยอะไรบางอย่าง คุณจะได้คุยได้ตัดสินใจ เพราะว่ามันจะมีพลังงานเก่า หรือคุณอาจจะได้เจอแล้วก็ได้ แล้วมีอะไรที่ห่างต้องต้องนิ่งกันออกไปนะธาตุลมคุณก็จะได้ได้เหมือนได้คุยได้กลับมาคุยชัดเจนในความสัมพันธ์อีกครั้ง ตกลงในความชัดเจนในความสัมพันธ์อีกครั้ง ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเห็นพลังงานของการรอคอยการคุยการเคลียร์กันด้วยแบบนี้ การรอคอยซึ่งกันและกันการปิดโหมดซึ่งกันและกันลงด้วย ก็ดูว่าไลฟ์สไตล์ตัวตนของเขาเขามีเป้าหมายในชีวิตอะไรต้องทำอะไร หรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่พร้อมนะคะ หรือตัวตนของคุณเป็น The Empress ที่เข้าถึงยากหรือเปล่าหรือมัน รักแท้ชีวิตคู่มันจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็การทำงานหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องของการเงินด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามันยังไม่ถึงเวลาหรือว่าอะไรจริงๆเขาพยายามเข้าหาคุณ คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมดูดีทุกอย่าง เขาจะพยายาม ทำหรือใช้ช่วงเวลาที่มีคุณค่าที่สุด เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเดินไปต่อได้ เขาจะไม่ตัดความสัมพันธ์ ถ้ารู้สึกว่ามีประเด็นมีห่างกันไปเขาอาจจะนิ่งไปก่อน เดี๋ยวเขาจะพยายามเข้ามาหาใหม่นะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเขาอาจจะมีลูกติดคนสองคนแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นพลังงานแบบนั้นชาวธาตุลมนะ รักแท้รอคุณอยู่นะคะ สวยงามมากๆ ขอคำตอบนางฟ้าสามใบ โอ้โห success ค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะเจอรักแท้ ห้วงเวลาแห่งรักแท้ที่ประสบความสำเร็จ ได้อะไรอีก perfect timing สวยงามมากๆเลย ขออีกหนึ่งใบค่ะ A year from now หนึ่งปีนับจากนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะประสบความสำเร็จนะคะ ในทุก ในเรื่องของความรักที่คุณต้องการ บางท่านอาจจะได้อาจจะได้เจอ ปีหน้านะคะ เขาคนนี้หรือปีหน้าจะมีข่าวดีเกิดขึ้น หรืออาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์หนึ่งดาบขึ้นมาอาจจะได้ชัดเจนคุยกันเคลียร์กัน จะขยับสถานะความสัมพันธ์ต่อไปยังไงดี จะเริ่มต้นใหม่อะไรยังไงดี จะสร้างครอบครัวกันยังไงดีแบบนี้ก็ได้ หรือบางท่านได้เจอความรักครั้งใหม่ในช่วงของปีหน้านะคะ ปีใหม่แล้วก็อาจจะคุยคุยกันไป หรือว่าปลายปีนี้ได้เจอ หรือได้เจอแล้ว หรือว่าได้เจอเร็วๆนี้ ก็จะได้แบบคบกันไปคุยกันไปหนึ่งปีก็อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เริ่มต้นกันใหม่พัฒนาความสัมพันธ์กัน ไปขึ้นไปอีกสเต็ปประมาณนี้นะคะ ขอสีส้มสักสามใบค่ะ เรนโบว์นะคะ บางท่านเห็นไหม ได้พบกับสีสันสดใสสายรุ่งสีรุ้งอันใหม่ บางท่านก็ได้คู่รักที่อย่างที่ใจต้องการนะคะ อาจจะเป็นเพศเดียวกันอย่างที่ต้องการไว้ Diamond Older Woman นะคะ บางท่านเจอหญิงสาวที่มีอายุที่เยอะกว่า หรือว่าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ และคุณจะได้เพชรได้สิ่งที่มีความสุขสดใสอย่างที่ใจต้องการ ได้เจอคู่รักที่แบบ คุณอาจจะได้เจอกับเขาในช่วงวัยที่ อายุเยอะนะคะ สามสิบห้า สามสิบ สามสิบห้า อัพก็เป็นไปได้นะคะ ขอให้เป็นสิ่งที่ดี ยิ่งคุณอายุเยอะ ถ้าคุณต้องการที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของอะไรต่างๆ คนคนนี้จะเข้ามาส่งเสริมคุณด้วยนะคะ เข้ามาส่งเสริมทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้ ให้คุณรู้จักความว่ารักแท้ด้วยอะค่ะ ธาตุลม เขาจะทำให้คุณรู้จักรักแท้ ให้รู้จักการเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้คือเพชรที่สวยงามมากๆเลย ไดมอนด์ ได้เป็นของขวัญที่ล้ำค่าและมีค่าที่สุดนะคะ ก็ประมาณนี้พลังงานชาวธาตุลมนะคะ ครึ่งหลังเดือนสิงหาคม เดี๋ยวเรามาดูครึ่งแรกของเดือนกันยายนในเดือนหน้านะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ